ดูครับนี่หอมมากเลยครับอยู่ตรงนี้นี่คือได้กลิ่น ขนาดใส่แมสนี่เรียกว่าหอมทะลุแมสขึ้นมาเลยฮะ เนี่ยนะฮะ
สัมมกรเมืองเอก ก็วันอังคารวันศุกร์นิมิตใหม่
สัมมกรเมืองเอกนะครับ ดูแล้วแบบหมูนุ่มมาก นี่ น้ำจิ้มแซ่บจริงพี่
Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้นชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่กันกับร้านนะครับ หมูมะนาวเตาถ่านนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับแล้วก็อยู่ที่ลำลูกกานะครับประมาณคลอง6นั่นเองนะครับซึ่งร้านนี้จริงๆที่น่าสนใจก็คือว่าผมเคยเห็นนะครับหมูมะนาวส่วนมากจะเป็นหมูที่ต้มหรือลวกใช่ไหมครับแต่ว่าร้านนี้พิเศษมากครับเพราะว่าหมูมะนาวที่นี่ใช้วิธีย่างเตาถ่านครับเดี๋ยวน่าสนใจยังไงไปดูนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับทางร้านกันแล้วนะครับ นะฮะพี่ผู้ชายชื่ออะไรครับ
ผมสานิตครับ
พี่สานิตนะครับแล้วก็พี่ผู้หญิงชื่อ
พัชรินตุ๊กตาครับตุ๊กตา
พี่ตุ๊กตานะครับผมนี่ก็คือ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายนะครับหมูมะนาวเตาถ่านนะครับนี่ดูกันก่อน อันนี้ใช้หมูส่วนไหนอะครับ
สันนอกครับ
ใช้หมูสันนอกนะครับนี่แล้วทำไมถึงใช้เป็นย่างล่ะครับทุกทีจะเคยเห็นแต่เป็น
เป็นลวก
ใช้ลวกหรือต้มอะไรอย่างเงี้ย
คือเราต้องทำแบบยังไงล่ะให้มัน แหวกแนวไปหน่อยครับ
มีความแตกต่างนิดนึงเนาะครับรู้แล้วนี่หมักนี่มี
ใช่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 
เหมือนใช้นมด้วยเหรอฮะ
ต้องครับครับ
นี่เห็นไหมฮะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับไม่ได้หมักธรรมดานะครับเป็น ใช้หมักนมใช่ไหมฮะให้มันนุ่มขึ้นเนาะ แล้วขายยังไงบ้างครับพี่
ขีดละ50ค่ะ
ขีดละ50 บาทนะครับนี่ชั่งเป็นขีดนะครับแล้วก็ดู นะครับมีคะน้ากับกรอบ
แตงกวา
นี่มีคะน้ากับกรอบนะครับ มีแตงกวาด้วยนะครับผักแช่เย็นมานะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเตรียมไว้เลยเนาะเดี๋ยวย่างสุกไม่ทันนะครับ
เดี๋ยวไม่ทันค่ะ
นะฮะ มาแล้วครับนี่สุก
จะลงที่นี่เฉพาะวันอาทิตย์แล้วก็พุธเสาร์เมืองเอกมาวันศุกร์
อ๋อ
วันอังคารวันศุกร์นิมิตใหม่
ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออีกทีหนึ่งเดี๋ยวคือที่นี่วันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
วันอาทิตย์ค่ะ
แล้วก็วัน
วันพุธวันเสาร์ตลาดสัมมกรเมืองเอก
อ๋อพุธกับเสาร์สัมมกรเมืองเอก
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็วันอังคาร
แล้วก็วันอังคารกับวันศุกร์ตลาดเจนีนิมิตใหม่
วันอังคารวันศุกร์ตลาดเจเนนิมิตใหม่นะฮะ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะผมเหมือนผมเคยไปเลยที่มันมีโลตัสด้วยปะ
ที่ไหนอะคะ
ที่มันมีตรงนิมิตใหม่อ่ะที่มีโลตัสด้วยไหมใช่ไหม
ตรงนิมิตใหม่13 14อะค่ะ
ที่ใหม่434นะฮะ เนี่ยลูกค้าเริ่มมาแล้วครับ
ที่
ปิ้งกันไม่ทันนะฮะ
ไหนค่ะ
เอา2 ขีดนะครับ
ครับผม ได้
มาดูฝั่งนี้ดีกว่านะฮะ ถ้าตลาดที่นี่พี่ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
บ่ายสอง
บ่าย 2นะฮะ ไปจนถึงประมาณสัก2 ทุ่ม
2 ทุ่มแล้วครับแต่มันไม่ถึงว่าหมูจะหมดก่อน
2 ทุ่ม ส่วนมากจะหมดก่อนเนาะ
ครับ
ดูครับหอมมากเลยครับอยู่ตรงนี้นี่คือได้กลิ่น ขนาดใส่แมสนี่เรียกว่าหอมทะลุแมสขึ้นมาเลยฮะ เป็นหมูหมักนุ่มนะครับ
ครับ
ไม่เอามา
ดูครับ หอมมาก ขายขีดละ50 บาทนะครับช่วงนี้หมูแพงด้วยเนาะ
ครับมะนาวเป็นมะนาวสดเลยครับมะนาว
มะนาวที่นี่ก็ใช้มะนาวสดนะครับ
มะนาวคั้นเอง
มะนาวคั้นเองด้วยนะครับแล้วก็พริกขี้หนูใช้เป็นพริกขี้หนูสวน
ถูกต้องครับ
นั้นกลิ่นก็จะหอมกว่าปกติเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้มีแบบราดไปเลยด้วยเหรอฮะ
ครับมี ถ้วยให้ถ้วยอย่างดีเลย
ขอแอบยื่นมือไปส่องหน่อยได้ไหมฮะนี่นะครับนี่แล้วใส่ถ้วยนะครับ อุ้ย เขาจะขายอยู่ทั้งหมด6 วันนะครับ
ครับขาย5 วัน
ขาย5 วันขาย5 วันนะครับแต่ว่า3 ตลาดนะครับ
ครับผม
ก็คือมีที่นี่มี
วันอาทิตย์ที่นี่
สัมมกรเมืองเอก
ครับผม
นะครับแล้วก็เจนีนิมิตใหม่
ครับผมถูกต้อง
ฮะ3 ที่นะครับ ใครสะดวกที่ไหนก็ไปได้ที่นั่นนะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ใน description ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่นี่รับคนละครึ่งด้วยนะครับโครงการของรัฐ ลูกค้ามาเรื่อยๆแล้วครับเราดูแค่ปิ้งหมูนี่เพลินแล้วครับ
ที่โดนไปก็ไม่ได้ ไม่เอามา
แล้วพี่ใช้หมูวันหนึ่งประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
เออ
ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
<laughs>
สัก50 โลได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะฮะ
ครับไม่ถึง
โอ้แต่ก็เยอะอยู่นะครับอันนี้
ก็เป็นสมัยก่อนอะ
เมื่อก่อนถึงใช่ไหมพี่
เยอะอยู่ ใช่ใช่
ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีคนก็ไม่ค่อยใช้จ่ายกันเนาะ
ครับผม
ที่มีแยกด้วยนะติดมันกับไม่มัน
อ๋อ
ทั้งมันไม่มันลูกค้า
มีทั้งมันมีทั้งติดมันไม่ติดมันเนาะ
ครับ
ลูกค้าก็ แจ้งได้นะครับเลือกเอาได้ว่าจะถ้าชอบแบบติดมันก็สั่งได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าแบบเอาเน้นๆของเนื้อเนื้อเน้นๆก็บอกได้นะฮะ แต่ผมอะดูจากหุ่นก็น่าจะรู้ว่าชอบแบบ ติดมันแน่นอน
อืม
<laughs>
ใช่จุดนะ
อืม ดูนะครับอยากให้ดูน้ำจิ้มนะครับทุกคน นี่น้ำจิ้ม
ชิมได้นะมีถ้วยเล็กๆให้ชิมด้วย
นะฮะ โอ้นะฮะ มีมะระด้วยเหรอครับพี่ นะฮะ
เอกลักษณ์ของที่นี่ให้คะน้าเป็นต้น
ฮะ เอาไว้คะน้าเป็นต้นนะฮะที่นี่
เมื่อวานน้องที่มอรังสิตก็บอก หมูต้องเตาถ่านคะน้าต้องเป็นต้นเขาจบไปหลายปีแล้วก็บอกเขาคิดถึง
อ๋อ <laughs>
ผมก็จบเป็นสิบสิบปีไปอยู่ใต้มากลับมาต้องมาซื้อ
เนาะ
พี่มีแบงค์ 500ป่ะ
นะเขาติดใจรสชาติอะนะ บางทีมันเป็นรสชาติที่แบบเราเคยกินรสเนี้ยมันก็จำฝังใจนะ
สมัยที่เขาเรียนก็บอกว่า
ครับอืม
ถึงรสชาติ
เหมือนผมสมัยเรียนน่ะก็มีร้านอาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึ่งโอ้โหผมกินแล้วแบบถูกใจมาก
อืม
แต่ทุกวันนี้พอไปหาแล้วไปหาไม่เจอแล้วรู้สึกแบบคิดถึงรสชาตินั้นมากเลย
เออใช่ใช่
<laughs>
ใช่หนู ทุกเสาร์ขายอยู่ที่เมืองเอกมอรังสิตสัมมกรเมืองเอก
เนี่ยนะฮะ
ก็วันอังคารวันศุกร์นิมิตใหม่
สัมมกรเมืองเอกนะครับ อืม ดูแล้วแบบหมูนุ่มมาก
ชิมได้นะ
นะฮะ
ยกเว้น
พี่เขากินที่มาเกือบ20 ปี
แล้วพี่กินมาที่นี่เกือบแล้ว20 ปีแล้วฮะ จำว่าที่นี่พี่ขายมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะจะ20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีแล้วนะโอ้โห
แต่เรามาแค่วันเดียวครับ
แต่มาแค่วันเดียวเองเนาะ
ที่นี่มาวันเดียว
ฮะ
มาวันอาทิตย์
อืม
นี่ก็โอเค ไม่มัน
ชอบแบบไม่มันใช่ไหมฮะอืม
ที่อื่นมัน
<laughs> ที่นี่เขาเลือกได้ฮะ
มีตรงนู้นเขาขายด้วยแต่ผมไม่เคยซื้อเลยมัน
อ๋อติดใจร้านนี้นะฮะที่นี่ นี่แล้วมา ดูน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยเนาะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
ดูสังเกตดูแบบใช้พริกขี้หนูสวนจะหอม กลิ่นก็จะหอมนะฮะแล้วก็ที่นี่ใช้คะน้าเป็นต้นๆนี่ โอ้โห นะ
คุณค่ะ
นี่ย่างมาเรื่อยๆก็ออกเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ขายก็คือขีดละ40 บาท
ขีดละ50
ถ้าขีดละ50 บาทอ๋อเห็นหันไปเห็นป้ายอันเก่า
แป้งเก่ามันหลุดอ่ะ
มันหลุดอ๋อไม่หลุดครับมันพับ
เออแต่ก่อนขีด50
เพิ่งปรับราคาตอนปีใหม่นี้แหละ
อ๋อหมูมันแพงขึ้นอ่ะเข้าใจได้ นี่พี่ช่วยตักน้ำจิ้มขึ้นมาให้ดูแบบนิดนึงได้ไหมเอ่ย นี่นะฮะ นี่นะครับดู โอ้โหน้ำจิ้มความเข้มข้นนะฮะ
บางทีเขาก็จะซื้อแต่น้ำจิ้ม
ซื้อแต่น้ำจิ้มก็มีฮะ
ไปเวลาไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้
โล
โล
อ๋อ
200 ขีดละ20
200
อ๋อ
ขีด20
ขีดละ20 บาทโลละ200
นะ
เออซื้อใส่ขวดแล้วไปเที่ยวเมืองนอกนี่ก็แบบดีนะ
โอ้ตอนนั้นเขาซื้อไปเกาหลีไปญี่ปุ่น
ได้มีหลาย
แต่เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าต้องใช้เลยอ่ะ
กิน นะ
เพราะไปกินพวกอาหารทะเลที่นู่นนะแบบโอ้ผมคิดถึงอาหารน้ำจิ้มซีฟู๊ดไทยมาก นะฮะ เนี่ยใช้เตาถ่านนะครับกลิ่นมันก็หอมมาก
ชิมไหมคะอยากให้ชิมมีถ้วยชิมไหม
อ๋อได้ครับนะฮะ วันนิดเดียวก็พอนะพี่
ใช่มีถ้วยชิม
มาชิมนิดเดียว นี่นะครับแม่ค้าก็เดี๋ยวใจดีนะครับให้ชิมด้วย
น้องกินติดมันหรือไม่มันเราผสม
อ๋อผม
ชัว
แบบอะไรสองแบบ
กิน
ชัว
คุณผมแล้วติดมันแน่นอนครับ
ได้ เอาไว้สองแบบเลย
นะฮะ
ไม่มันแต่บางคนก็สั่งได้นะมีเดียมอะไรอย่างเงี้ย
นี่ มีเดียมสั่งได้ฮะ
ใช่ใช่ให้กินสองแบบ
นี่นะครับ
คุณเอาแบบไม่ค่อยสุกเลย
อ๋อแม่ค้าปลอดภัยอยู่เปิดปาก
นะครับนี่
ให้น้องกิน
เดี๋ยวลองชิมดูครับ นะฮะเดี๋ยวขอชิมข้างหลังนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ
ไม่มา
นะเดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะครับ นะครับเดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ นี่ น้ำจิ้มแซ่บจริงพี่ แล้วหมูมันนุ่มอ่ะ อร่อยมากครับ
กินกับมะระอร่อย
นี่ขนาดไม่ได้แบบกินกับผักนะแต่ว่ารสชาติน้ำจิ้มนี่แบบ จี๊ดจ๊าดมาก
ให้ชิมผักให้ชิมผักด้วย
นะชิม ลองชิมผักด้วยนะครับนี่นะฮะ กรอบมาก นี่อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ อร่อยอร่อยอร่อยมาก ไม่แปลกใจที่ที่นี่ขายมา20 ปีแล้วนะฮะ ใครอยากชิมได้แต่ถ้าหากว่าตอนนี้จำง่ายๆนะวันศุกร์ก็ที่ตลาด บ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับมาง่ายๆไปวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์บ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับ
วันศุกร์
นะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปใครที่ฟังไม่นานเดี๋ยวไปทวนอีกทีนึงก็ได้ครับว่า วันไหนขายที่ไหนบ้างนะครับนี่ โอเคนะครับเนื่อใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ